ธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล ระบบบ้านเย็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจากตราช้าง การเนรมิตสุขาลอยน้ำเพื่อผู้ประสบอุทกภัยยังคงดำเนินต่อไปอย่างเต็มที่แม้เวลาจะผ่านไปจนดึกดื่นแล้วก็ตาม
นี่ น้ำใจจากคุณเชษฐ์วุฒิเป็นไงครั้งนี้แทบจะมีทีมเลยสู้ด้วยกันครับ
ฮะ มันยังได้อยู่เลยนะ
โอ้มีอะไรเข้าตาของคุณโกติซะแล้วครับ ทีมงานต้องเอาน้ำสะอาดมาให้ล้างตาเพื่อเอาฝุ่นออกกันก่อน
พักก่อนได้นะโกะ
การทำงานในสถานที่ที่มีฝุ่นละอองเราควรสวมแว่นตาเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าดวงตาด้วยนะครับ สุดยอดสปิริตจริงๆครับคุณโกติทำงานไม่ยอมหยุดพักเลยครับ
รายงานกันหน่อยครับพี่รงครับตอนนี้ถึงขั้นตอนอะไรยังไงแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนการติด ข้างฝ้า
ติดข้างฝา
หรือที่เราเรียกว่าสมาร์ทบอร์ด
อ๋อฮะ
เนี่ยนี่ผมได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วว่าติดอะไรติดอะไรเงี้ยโดย
ครับ
หัวแดงยาวเมื่อกี้เหรอ
ผมไม่ไม่ต้องลงลงไปทำเองเพราะว่าเป็นระดับใช้สมอง
อ๋อโอเคไหนไหนคนลงมือก็ตีก็ตี
ครับ
อันนี้เป็นฝ่ายลงมือทำ
เราทำเป็นคนคอยแบบว่าใช้สว่านเจาะอะไรต่ออะไรจริงๆแล้ว
เออ
ถ้าพูดกันตามหลักความจริงก็ไปเกะกะไอ้สามคนนั่นแหละ
ถามออฟดีกว่าว่าว่าหนูเกะกะมันไหมอะ ออฟ
พี่โก้ก็เข้าไปในเกะกะออฟไหมไม่หรอกพี่เขาช่วยคือเด็กมันมีไอ้นี่ไงนิสัยดีไงคือเด็ก
เรียกมาถามทุกตัวเรียกมาถามทุกตัวเลยไอแมนได้โดนเรียกมาเลย
ไอ้แมนแมน แมน ไอ้โก้มันเวลาไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่มันเกะกะแล้วสร้างความรำคาญให้เราไหม
มา
ก็ไม่นะพี่
ไม่นะเออ
เอาโดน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 อีกคนโดน
โดนโดน
อ่ะ
ไอ้โก้สร้างความรำคาญเกะกะไหม
มึงรำคาญใครถามจริง รำคาญใคร เออได้สายตาเห็นสายตาไหมเห็นสายตาไหมเมื่อกี้
เห็นนี่เห็นแล้วมันมองพี่เรายิ้ม
ไหนไหนมองอีกทีมองอีกทีไหนใครคนไหน
โดน โดนโดนมึงรำคาญใครรำคาญใคร
มองพี่เรายิ้มเด็กมันไม่รู้ว่า ว่าจริงๆแล้วที่งานมันขึ้นมาเดินหน้าได้เนี่ยมันเพราะอะไรไง
อ๋อ
อ๋อ
คือเด็กเพิ่งโตอ่ะเด็กเพิ่งโตอ่ะ
อ๋อ ไหนพี่ลองขึ้นไปเขียนแบบเป็นตัวอย่างให้น้องๆหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับเอามา เนี่ยมันไม่อ่าเขียนที่ใส่กำแพงเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ ห้ามอ่าน อ่าน
อันนี้นี่ทดลองทดลองเขียนดูก่อนนะฮะ
เดี๋ยวหันมา
ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวดิเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเลอะ
เลอะขอบ
อุจจาระ
อย่าให้มัน
เลอะขอบ ขอบแล้วก็ดีเอ่ออ่า
อ๋อ แล้วนี่พี่ไปเอาแนวความคิดนี้มาจากไหนยังไง
ไม่ใช่ซ้ายขวาไงจะได้คนอ่านก็เคยไปปั๊มป่ะเคย
แนวความคิดเขาถามว่าแนวความคิด
ปั๊มไง
แนวความคิดใครเป็นคนคิดเขาถามว่า
พี่ พี่เป็นคนคิด
เลอ
เออ
โอเค
มึงคิดตรงไหน ฮะมึงคิดตรงไหน
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเดี๋ยวเตะมากเลยเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย ก็คือเดี๋ยวขอบขอบเนี่ยก็จะมีด้วย
ซ้ายขวาอ่างเนี้ยนั่งเพลินอ่ะ
ครับ
พี่น้องครับเจ็บอุ้ยโทษที
โอ้ ครับครับ
ฝากเจ็บฝากเจ็บของมัน
นี่ไงอ๋อถ้าไม่มีเป็นไงหัวแตกไหม
โอ้ โอ้แตกหัวแตกเลย
ถ้าไม่มีถ้าอยู่สายงานแล้วไม่มีนี่หัวแตกไหม
หัวแตกหัวแตก
ต้องใส่ครับ
โดนไอ้โดนจะเอาโทษทีพี่โทษทีโทษทีโทษ
อ๋ออ๋อโดนจะเอาโดนจะเอา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าโก้ครับโก้ครับ
ครับ
โอ้โทษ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 ครับโทษครับพี่พอดีให้จะให้โก้พอดี
กูเหมือนตัวตลกที่พวกมึงกำลังแสดงกันอยู่ เหมือนตัวตลกไหม
สนุกสนานจริงๆครับทีมนี้แม่ถึงจะเล่นๆกันไปบ้างแต่งานก็ยังเดินหน้าไปเรื่อยๆครับซึ่งคุณโกติก็ได้สั่งให้น้องๆที่มาช่วยงานเจาะผนังบางส่วนออกเพื่อใส่ระแนงสำหรับระบายอากาศแหละครับ
ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราเกือบเสร็จหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเหลือก็คือยึด
ครับ เดี๋ยวเรามาวางตำแหน่งให้มันตรงยึดโครงสร้าง
ยึดโครงสร้าง ซึ่งทุกอย่างเราวางตำแหน่งไว้แล้วเรียบร้อยเป๊ะถ้าเกิด
ใช่ครับ
วางปุ๊บยึดได้เลยเรียบร้อยแล้วก็เอาสุขภัณฑ์ใส่ลงไป
ยึดได้เลยครับ ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีโคมไฟด้วย
อ๋อใช่ค่ะ เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากพี่บวย โคมไฟนี้อ่ะอามขายโคมไฟหน่อยว่าพิเศษยังไง
มันไม่มีไฟมันจะใช้โคมไฟได้ไงครับคุณปัญหาคือว่าอาเข้าใจว่ามีกิมมิกอะไรโคมไฟโอเคแต่ว่าน้ำท่วมจะเอาไฟที่ไหน
ก็
อืม
พี่ไม่ได้ปัญญาอ่อนนะ
เอาไฟ เอาไฟจากแสงอาทิตย์พี่สมมติอันนี้ใช่ไหมครับเราก็สมมติเวลาที่มันสว่าง มันก็เก็บประจุไฟฟ้าไปข้างในนี้มีแบตเตอรี่เล็กๆแต่พอเราปิด
มันมืด อ่านี่เดี๋ยวอามให้ดูอ่า
พอเปิด อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นแสงอาทิตย์นะเมื่อกี้
ใช่
พอเป็นไฟสว่างปุ๊บพอปิดปุ๊บ
เอาปิดเลยครับพี่
คุณผู้ชมดูนะครับ
ปิดนี่แปลว่ามืดอ่า
เฮ้ยแล้วกลางคืนนี้มันจะสว่างเห็นเลยพายเรือมาฟืดฟืดก็จะเห็น
ใช่ครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
ไฟฝั่งนู้นมีหรือเปล่า คิดได้ปะ คือปะ
ตอนนี้สุขภัณฑ์จากคอโต้ก็มาส่งเรียบร้อย
ครับ
จะเอายังไงต่อดีครับ
ก็ต้องลองเอาเข้าไปเทียบท่าดู
ครับ
อืม
ว่าเป็นยังไง
พี่ขอยกคนเดียวได้ไหม
หนูให้พี่ยกสองอันด้วยคนเดียว
ครับโดยที่แบบว่าไปทีละอัน
โอเค
สองอันบอกหมดเลย
มึงจะบ้าเหรอมันไม่มีหิ้ว
เดี๋ยวช่วย
มันไม่มีหูหิ้ว
อ่ะเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
พี่ขอยกคนเดียวได้ป่ะ
เอาอะไรมา
เอาลองดูครับพี่เอาเลยเอาเลย
เพราะ เฮ้ย
โอ้โห
น้องยกได้เหรอ
สบายมาก
ถ้าน้องยกสองอันเลย
อธิบายหน่อยครับว่าทำไมด้านหนึ่งห้องนี้จะต้องเป็นแบบยองๆทำไมห้องนั้นต้องเป็นแบบนั่งลงไป
คือคือคน
คนอ้วนคนแก่
คนอ้วนคนแก่
คนท้อง
ฮะ
คนท้องต้องนั่งแบบนี้ไปนั่งยองๆไม่ได้
อย่างนี้จะง่ายกว่า ข้อเข่านะฮะใช่ไหม
ส่วนของพี่เนี่ยไปนั่ง
นั่งอย่างนี้เหรอ
ก็นั่งแบบนี้แหละก็นั่งแบบ
นั่งธรรมดาไปนั่งยองกันน่ะนั่งยองมันปกติอะไร
แล้วแต่คนถนัด
อ๋อ
แล้วแต่คนถนัด
แล้วในห้องนี้จะมีมือจับอะไรด้วยใช่ไหม
มีอ่ะตรงนี้อ่ะ
ทั้งคู่เลย
อ๋อ โอเค
ไว้สำหรับคนแก่
ครับ
คนพิการ
อืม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 
เท่านั้นเอง
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ออกไปรูปกันล่าง
มาดูทางด้านคุณอามและคุณโอกันบ้างครับตอนนี้ก็กำลังทำในส่วนของการติดตั้งผนังของห้องน้ำโดยหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการทาสีตามที่ได้ออกแบบไว้ล่ะครับ
ครับเอ่อพี่อาร์มกับพี่โอจะให้ผมทำอะไรเพิ่มไหมครับ
คือพี่อาร์มกับพี่โอไปนั่งคิดกันครับว่าไอตัวห้องน้ำเนี่ยเราไม่มีท่อเดรนหรือว่ารูระบายน้ำพี่ก็เลยมองว่าเราอยากทำซึ่งเมื่อกี้เราคุยกับ พี่อาร์มคุยกับเราแล้ว บอกว่าเราระบายตามพวกร่อง
ใช่
เพราะเราจะไม่ซีลมันไว้ใช่ไหมครับ ถามว่าพื้นเนี่ยเราพอจะเจาะเป็นรูระบายน้ำได้ไหมครับ
ไม่ต้องใหญ่เนาะเป็นรูเล็กๆพอ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ
เซนหนึ่ง
สักประมาณเท่านี้พอไหมครับ
เซน เออไม่ถึงเซนหรอกเจ็ดมิลนะประมาณเนี้ย
เออประมาณเท่านี้ก็ได้ อ่าอ่าสมมติเนี่ยเราเป็นรูอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้เจาะโดยที่หนึ่งจุด สองจุดประมาณห่างกันสักยี่สิบสามสิบเซนนะครับ ใช่ไหมครับ
เพื่อจะได้ไม่มีการแตกก่อน
เพื่อให้มันไม่แตกแล้วก็เดี๋ยวเราก็เจาะแล้วก็อย่าอย่าถี่นักใช่ไหมงั้นเราเล่นได้ไหมพี่ทำเป็นแบบโปกระดอท
ลายจุดงี้
เออกำลังฮิตงี้เออ
เออก็น่ารักดีเนาะ
นะ
ระบายตรงรูเลยอย่างงี้
เออเป็นสีเลยนะ
อ่าได้
เออเออเออดีไหมดีไหม
ทีมคุณอาร์มและคุณโอก็เพิ่มเติมฟังก์ชันในส่วนของการระบายน้ำตรงส่วนของพื้นห้องน้ำโดยการเจาะรูเล็กๆบนพื้นและมีระยะห่างกันเพื่อป้องกันการแตกหักของพื้น น้ำบนพื้นก็จะสามารถไหลลงไปได้โดยที่ไม่ขังอยู่ในห้องน้ำล่ะครับ งานโดยรวมของทีมคุณอาร์มและคุณโอก็คืบหน้าไปมากเลยทีเดียวส่วนงานผนังก็เหลือติดตั้งอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองล่ะครับ
เราแอบทำการติดไฟครับ ที่แบบเป็นเซ็นเซอร์ด้วยไฮโซมากราคาประหยัดมากครับเข้าไปแล้วจะติดไฟเองครับ
อ่ะ
ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดแต่ผมนาปุ๊บพอมือเข้ามาปุ๊บติดแล้ว
อ่า
อ่า
อึไปได้สักแป๊บนึงอย่าขยับนะ
อ่าสมมติอึไป อึไปแป๊บนึงครับ มันจะตั้งได้อันนี้เราตั้งไว้แค่สิบวิ
อ่าดับแล้ว
เราสามารถตั้งเป็นหกสิบวิก็ได้ทุกๆหนึ่งนาทีถ้ายังอึไม่เสร็จเราก็เน่ขยับนิดเดียวไฟติดสว่างมีความสุขสุขลอยน้ำ
กลับมาทางด้านทีมคุณโกติและคุณจตุรงค์กันครับคุณจตุรงค์กำลังขมักเขม้นในการทาสีผนังห้องน้ำมากเลยทีเดียวครับ
ถามโก้บ้างว่า ห้องน้ำของเราตัวไหนที่เรามั่นใจมากที่สุด
จริงๆแล้วหนูมีเป้าหมายหนูมีโจทย์ของหนูก็คือห้องน้ำหนู ต้องสร้างความสุขให้กับคนที่มาเข้า
อืม
มันคือที่ปลดทุกข์พี่ เพราะฉะนั้นคนที่มีความทุกข์มาที่นี่เนี่ยมันจะต้อง ไม่ทุกข์กลับไปอ่ะ
อืมเราได้เห็นทีมนู้นแล้วนิดหน่อย
เห็นแหละ
มีการเปรียบเทียบบ้างไหมรู้สึกไงบ้าง
มันก็ต้องเปรียบเทียบอยู่แล้วแน่นอนเราเป็นคู่แข่งกันถูกไหมพี่
เออ
มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบแต่เพียงแต่ว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หนูรู้สึกว่าในชีวิตคนเราอ่ะถ้าเราทำอะไรแล้วเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำ
อืม
ทำออกมาให้เต็มที่
อ่าฮะ
ต่อให้แพ้มันก็คือเราได้กำไรตรงที่เราได้ทำแล้ว
ฮะ
ก็ขอให้น้ำใจคนไทยนะครับ ความสามัคคีของคนไทยหนูเชื่อว่ามันยังมีอยู่นะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเลวร้าย หรือมันจะโหดร้ายกับเรามากขนาดไหน ถ้าเรารักกันและสามัคคีกันหนูเชื่อว่าเราจะฝ่าวิกฤตหรือว่าผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี
ว้าว ซาบซึ้งจริง ๆ เลยครับ คุณโกติ ทางทีมคุณอาร์มและคุณโอ ก็กำลังตัดสติ๊กเกอร์ ที่จะนำมาใช้ตกแต่งภายในห้องน้ำและตรวจเช็คความเรียบร้อย ในส่วนของสติ๊กเกอร์ที่จะมาใช้ตกแต่งผนังด้านนอกครับ
นี่เก็บเก็บเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ เฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แล้วรู้สึกไงบ้างพี่ถ้าเทียบกับของเรา
ไร้สาระมาก
โอ้โห
เขาหรือเรา
เราเนี่ยไร้สาระมากดูเขาแล้วมันเด่นดี
โอ้ยเย้พี่บวยมาแล้ว
ใช่อะไรอะไร
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สิ่งสกปรกออกไปก่อน
โอ้โห
อะไรของคุณมีอะไรครับนี่ของผม inkjet ครับ
มาดูของผมอ่ะของผมพี่บ๊วยมาดูของผมผมสุดยอดกว่านะ
ไปดูหน่อยได้
ดูดูเชิญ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 
กาวดักหนู
นี่นี่ของผม
ตรงนี้ห้ามอ่าน เดี๋ยวอุจจาระเลอะขอบ เพราะว่า เอ้าก็เขียนทำไมอะอะไรไม่อะไรเฮ้ยจะจะมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเราเขียนไปงี้ก่อนเดี๋ยวให้มันมาให้มันมาดูถูกก่อน
ไม่พี่พี่ลงฝากฝากเนี่ยให้หน่อยพี่ต้นฝากให้หน่อย
พี่บ๊วยเขา
เฮ้ยต้นพี่บัวต้นพี่บัวต้น
เห็นไหมถ้าเกิดคุณไม่ใส่นี่เป็นไงหัวแตกไหม
แตกเลยอ่ะ
อ้าวนี่ safety ครับ
ยอดเลยครับ
เดี๋ยวก่อนกลับบ้านค่ะอู้ก่อนกลับบ้านตัดมือไว้ให้เขาจับที่บ้านนะ
อันนี้ยังคุณยังดูอะไรไม่ออกหรอกครับคุณแต่ของของของคุณเนี่ยผมเห็นแล้วว่ามี inkjet มีลงทุนมีอะไร เป็นเรื่องเป็นราวมีการไปสั่งพิมพ์ไปสั่งอะไร
ครับเรียบร้อยเรียบร้อยผมว่าอย่างนี้พอแล้วดีกว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ของเราหมด
ครับ
เดี๋ยวเขาจะรู้ความลับของเราหมด
ไม่เห็นอยากรู้ก็จะได้อยู่แล้ว
เชิญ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 คุณกลับไปทำคุณก่อน
อย่ามายุ่งเชิญ
อยากรู้อ่ะ
อยู่แล้วอยากรู้ยังโอเค ไม่ต้องรู้
ช่วงหน้ากลับมาติดตามการเนรมิตในโค้งสุดท้ายกันต่อครับ
ไอ้ได้แต่ทำเป็นงานเป็นการเป็นงานเป็นการ